ดีพี่น้อง มื้อนี้มีแนวสิเว้าพื้นคนให้หมู่เจ้าฟัง เฮ้ย พี่น้อง มื้อเช้านี่แหม แม่ใหญ่อันหนึ่งจั่งใดจั่งมาซื้อของข้อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซื้อสามชั้นครึ่งโล ซื้อเนื้อสันโลหนึ่ง ได้เป็นโลครึ่ง พี่น้อง ก็ดีอยู่ดอก ขอบคุณขอบคุณหลายๆ แต่ว่า แนวเป็นตาเว้าพื้นลาว มันมีให้เว้าบ่พี่น้อง โอ้ย เว้าแล้วก็คันแข้วอิหยังดีวะ ก็ดีใจอยู่ดอกเพิ่นมาอุดหนุนดอกของพี่น้อง แต่ข้อเสียของลาวพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้ อันนี้ก็แถมแม่ซะล่ะ อันนั้นก็แถมแม่ซะล่ะ อุ้ย หนังก็ให้แม่หลายๆ แหน่ลูก
Oh my god.
แม่อยากเอาอันนี้ลูก ก็หยิบใส่ถุงออกพี่น้อง หล่า แถมดูกแม่แหน่ ลาวบ่ทันได้เว้า ทันได้บอกว่าจ้า ทันได้ว่าจ้อยเด้พี่น้อง ลาวก็ย่างไปหยิบเอากระดูก หล่า อันนี้มันบ่มีซี้นดอก มันเป็นดูกซื่อๆ แถมแม่ซะล่ะ ก็หอบมาใส่ถุงเจ้าของพี่น้อง
Wow.
ข้อยก็ได้แต่เหลียวเบิ่ง ก็บ่กล้าว่าเนาะพี่น้อง ได้กระดูกแล้ว หล่า แม่ลืมเลียด เอาเลียดให้แม่นำแหน่ ข้อยก็ไปหายเลียดใส่ถุงให้ อ้ว ก็หายเลียดใส่ถุงให้บักหลาย หายใส่ถุงให้บักหลาย เอาให้แม่หลายๆ เด้อหล่า เอาตอนมัน แม่จะเอาไปฝากอันเด็กน้อย ฝากไผบุ ก็เอาให้บักหลาย เลียดก็ให้ลาวบักหลายพี่น้อง ได้เลียดแล้วก็เลยเอาเลียดใส่ถุงให้ บาดทีนี้พี่น้อง ย่างวนไปเอากระดูกอีก โอ้ย ข้อยก็ได้แต่เหลียวเบิ่งเนาะพี่น้อง ย่างวนไปเอากระดูกอีก หล่า ดูกนี่มันบ่มีซี้นอีกแล้ว แม่อันให้แม่ซะ อันพอได้ไปฝากเด็กน้อย เด็กน้อยไสบุ หยิบเอาอีกสามดูกพี่น้อง สามดูกนั่นโลหนึ่ง ข้อยเดาเด้อ เพราะว่าข้อยเคยจับอิหยังสั่งมันแม่นเนาะ สามดูกที่ลาวเอาใหม่น่ะ ประมาณโลหนึ่งพี่น้อง หยิบใส่ถุงปั๊บ จักสิว่าจั่งใด กลืนน้ำลายลงคอ หล้า ได้ดูกแล้วพี่น้อง สิสอนต่อ ได้ดูกใส่ถุงแล้ว วนมาทางอันหนังหมูอีกบาดนี้ หล้า หนังนี่คือบ่ให้แม่ซะนี่ลูก แม่จะเอาไปปิ้ง พะนะ อ้าว โอ้ยเนาะ เอกไทย ประเทศไทย โอ้ย ตั้งแต่ลาวเอาของข้อยไปซื่อๆ มื้อเช้านี่พี่น้อง ขายสิได้เงินประมาณ 100 กว่าบาท เฉพาะหนังน่ะ เอาประมาณเป็นโลพี่น้อง หนังติดมันข้อยน่ะ ปกติข้อยก็ขายโล 50 บาทอยู่แล้ว เอาของข้อยสามสี่ตอน ถ้าแม่นสั่งได้ก็สิโลหนึ่ง หนังบางบ่เกี่ยวกันเด้ หนังบางขอข้อยต่างหากแต่ทีแรก ข้อยเอาให้แล้ว หนังบางๆ น่ะ หนังใส่ลาบน่ะ ลาวบ่ได้ซื้อชุดลาบพี่น้อง แต่ลาวขอหนัง ข้อยเลยเอาหนังที่ใส่ชุดลาบให้ลาว ประมาณสามชิ้น สามชิ้นก็กำบักใหญ่ ยุบมือข้อยกำบักใหญ่พี่น้อง ก็ว่าหลายแล้ว น้ำใจเฮาก็ว่าให้หลายแล้ว ป๊าด บ่น่าเชื่อเลยพี่น้อง คนเฮาได้เปรียบคนนี่ มันมีความสุขแท้บ่ หรือจั่งใด หรือว่าเขาเจ้าเคยเฮ็ดจั่งซี้มาแต่ใดเท่าใด ข้อยยอมอีหลี แต่ก็บ่